เดี๋ยวจะพาไปดูเคาน์เตอร์ครัวหลังที่สองนะครับ ก็คือ ทำเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวจะมาดูว่าค่าช่างเท่าไหร่ ค่าของคร่าวๆนะครับ คร่าวๆเอานะ ไม่ได้จดมาเป๊ะ แต่ค่าช่างอะเป๊ะเลยว่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะ ในบ้านมันจะมืดๆหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้น่าจะเกือบหกโมงแล้ว ไปครับ เดี๋ยวพาไปดู อ่า ก็มืดเลยนะ มืดเลย เดี๋ยวดูเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ก็ของผมเนี่ยห้องครัวเนี่ย ก็คือจะขนาดสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ ก็ใหญ่เหมือนกันนะ ก็นี่ไม่มีประตูนะ ก็คือ ทำแบบนี้ไว้เพื่อให้ลูกค้าใส่กระจกใส่อะไรนะครับ หรือว่าไม่ใส่ ก็เดินมาก็จะเป็นครัวแบบนี้ แล้วก็ประตูอยู่นี้ออกหลังบ้านนะครับ ครัวเนี่ยก็ทำเต็มตรงนี้เลย สองเมตรสามสิบ นะครับ ความยาวเนี่ยสองเมตรสามสิบ ความกว้างก็หกสิบทั่วไปนะครับ ใช้หินแกรนิตนะครับ หินแกรนิตลายสีดำลายขาวหน่อยเห็นไหม มันมืดๆนะ เนี่ยมานี้นะครับ ซิงค์ตัวนี้สแตนเลสแท้นะครับ ของแม็ก นี่ใช้ของแม็ก ใช่ผมรู้นะ นี่ซื้อมา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขนาด ห้าสิบคูณแปดสิบ นะครับ กระเบื้องตรงนี้ก็สีดำนะครับ มืดเลย แล้วก็มีช่องตรงนี้ให้ลูกค้านะครับ ให้ลูกค้าใส่ของหรือว่าวางของก็ได้ ตรงนี้ทำเป็นไว้ถังแก๊สนะครับ เพื่อเป็นไอเดียนะ ตรงนี้ใส่ไมโครเวฟก็ได้มั้งเนี่ยนะครับ ทำเผื่อไว้นะครับ ส่วนใหญ่เขาจะทำประตูแบบสองบานกันอะไรเงี้ย ประตูนี้อันนี้ก็นี้กันอันนึงผมว่ามัน ไม่ค่อยได้ประโยชน์เท่าไหร่ แล้วก็ข้างในปูกระเบื้องด้วย นี่ มืดเลย เห็นไหมเนี่ย ปูกระเบื้องด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็นี่นี่ตรงนี้ปูกระเบื้องด้วย นี่ปูกระเบื้อง นะครับ ปูกระเบื้องชนนี่เลย ช่างคิดแยกนะนะครับ ตรงนี้คิดเมตรละ สามพันห้าร้อย ตรงนี้คิดตารางเมตรละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวพาไปรวมราคา แล้วก็ตัวนี้หินตัวนี้ใช้กล่องหนึ่งนะครับ กล่องหนึ่งมีสี่แผ่นเนี่ยใช้กล่องหนึ่งพอดีเลย หกสิบคูณหกสิบตัวเนี้ยกล่องละหกร้อยมั้งนะครับ เนี่ยใช้กล่องหนึ่ง ครับ อันนี้ก็ สองพัน บานนี้ซื้อจาก Global นี่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ กระเบื้อง กระเบื้องสีดำข้างหน้าเนี่ยใช้กล่องหนึ่ง ตัวนี้ใช้ใช้คิ้ว ตัวนี้ใช้คิ้วพลาสติก ใช้คิ้วพลาสติกก็สวย นะครับ สวยเหมือนกัน กระเบื้องก็ใช้น่าจะประมาณหกร้อยอันนี้สองร้อย แปดร้อย อันนี้อีกโอ้น่าจะสอง สองพัน สามพันเหมือนกันมั้ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับซิงค์ครัว <laughs> ก็ มืดเลยนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ยนะครับ <laughs> ก็มีค่าช่างนะครับ ค่าช่างเนี่ยเขาช่างคิดเมตรละ สามพันห้าร้อย นะครับ มันสองเมตรสามสิบ ช่างคิดไปสองเมตร คิดไป เจ็ดพัน นะครับ แบบว่าปูกระเบื้องทำฐานทำอะไรขึ้นมาหมดเลยนะนะครับ ไม่ใช่แค่ปูกระเบื้องนะ ก็คือทำหมดเลยอะนะครับ เจ็ดพัน แล้วก็ปูกระเบื้องข้างบนอะใช่ปะ บนขึ้นไปยันชนฝ้า ช่างคิดตารางเมตรละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท มันเจ็ดตารางเมตร พันสอง พันสองหกสิบ ช่างคิดพันเดียว เอาไป แปดพัน สรุปก็ค่าแรงเมื่อกี้เนี้ย แปดพัน บาทนะครับ มีค่ากระเบื้อง ค่ากระเบื้อง <laughs> น่า น่าจะ สองพัน กว่าบาทอะ สองสามพันอะนะครับ แล้วก็มีค่าอะไรกับค่าคิ้ว อันนี้ใช้คิ้วถูกนะครับ ใช้คิ้วพลาสติกสีดำ หลังแรกใช้คิ้วอลูมิเนียม คิ้วอลูมิเนียมเนี่ย เส้นละ สองร้อย ประมาณ สองร้อยห้าสิบ คิ้วพลาสติกเส้นละ สามสิบ นะครับ ก็ ก็ถูกลง <laughs> ก็ถูกลงนะครับ เพราะว่าผมว่ามันก็สวยเหมือนกันนะ สวย สวยเหมือนกันนะครับ ใจ ใจในใจจริงก็ไม่ได้คิดจะลดคอสอะไรขนาดนั้นนะ ก็ ก็อยากลองดูว่า เอ้ย เราใช้คิ้วพลาสติกเนี่ยมันสวยหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะว่าหลังแรกอะใช้คิ้วอลูมิเนียมเกือบหมดอะ ทั้งหมดอะ ห้องน้ำเนี่ยโดนแบบ โอ้โห เป็นสิบเส้น เส้นละสองร้อยกว่าบาทอะ ห้องน้ำก็เกือบสิบแหละ ห้องน้ำสิบ สองห้องยี่สิบ แล้วมีข้างนอกอีก มีซิงค์ครัวอีก โห แค่คิ้วก็น่าจะห้าหกพันละมั้ง <laughs> อันนี้หลังที่สองหลังที่สามก็ใช้คิ้วพลาสติกนะครับ แล้วแต่ว่าส่วน ส่วนใดที่เน้นสวยๆอะไรเงี้ย ช่องอะไรเงี้ย ก็ใช้อลูมิเนียม ก็สวย พลาสติกก็สวย แล้วก็ช่าง ช่างแรกอะ ช่างหลังเนี้ย ที่ว่าผมไม่ใช้คิ้ว คิ้วอลูมิเนียมอะ เพราะว่าผมเห็นเขาทำแล้วมันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นนะ นึกภาพไว้บางทีมันเยอะเกินไปอะ มันก็ไม่สวยอะ เงาทุกตรงเลยอะไรเงี้ย ก็ไม่สวยอะ อย่างห้องน้ำเนี่ย หลังแรกอะ ใช้คิ้วอลูมิเนียมหมดเลยอะ ใช้วงกบขอบประตูตรงที่กั้นแผงแบบใช้หมดเลย แล้วมันดูแบบโห แบบไม่ ผมว่าไม่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ใน ในความคิดนะ เออ แต่ว่ามาหลังที่สามอะ ใช้แค่ตรงช่องวางแชมพูอะ ที่ว่าเน้นตรงนั้นอะ แล้วก็ตรงอื่นใช้พลาสติกอะ เออ ผมว่าตรงเนี้ย มัน มันดูกลมกลืน มันดูแบบ เออ ดูดีอะ ดูแบบ เอ้ย ตรง ตรงนั้นมันเด่นอะไรเงี้ย ก็ลองเป็นไอเดียดูนะ ก็ประมาณนี้สำหรับซิงค์ครัว พูดถึงไหนเราก็ไม่รู้ รวมราคายังก็ไม่รู้ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ